สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์จากสระแก้วล่าสุดจำวัดที่สำนักสงฆ์บ้านใหม่ศรัทธาธรรมบุรีรัมย์วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อข่าวชาวบ้านไทยทีวีโซเชียลได้โพสต์ภาพของหลวงตาบุญชื่นพร้อมระบุข้อความว่าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนหลวงตาชื่นได้เดินธุดงค์จากอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วในช่วงเช้าล่าสุดจำวัดที่สำนักสงฆ์บ้านใหม่ศรัทธาธรรม ตำบลลำนางรอง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งก็มีชาวบุรีรัมย์ที่ทราบข่าวออกมาน้อมรับและกราบไหว้หลวงตาตลอดเส้นทางเหมือนเดิม ทีมงานข่าวเด่นข่าวเด็ดก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก ขอบคุณค่ะ